สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพลงหนาวหนาวหนาวนะคะ หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำอย่างไร เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้พอหนาวอีกทีต้องแรงว่องไว ตื่นเช้าเราออกกำลังกาย ตื่นเช้าเราออกกำลังกาย พอทำงานไปแล้วจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำอย่างไร เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้พอหนาวอีกทีต้องแรงว่องไว ตื่นเช้าเราออกกำลังกาย ตื่นเช้าเราออกกำลังกายพอทำงานไปแล้วจะหายหนาวเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับครูน้อย ครูปัด
สวัสดีครับ
แล้วก็ครูเอค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูปัดนะครับ จะพานักเรียนทุกคนมาเรียนเรื่องการแต่งกายในฤดูหนาวนะครับสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนในครั้งนี้นะครับ ข้อแรกก็คือเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนะครับ ว่าต้องสวมใส่ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ข้อที่สองก็คือให้นักเรียนได้รู้จักคำศัพท์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลย
เด็กๆครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาว อากาศก็จะเริ่มเย็นลงนะครับ เด็กๆตื่นเช้ามาเด็กๆสังเกตไหมครับว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีหมอกมีลมแรงขึ้นใช่ไหมครับ เอ๊ะบ้านของเด็กๆตอนนี้สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับครูปัดครับ ช่วงนี้อากาศเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ เรามีการสวมเครื่องแต่งกายกันยังไงบ้างครับ
เออย่างครูเอก็จะมีเสื้อกันหนาวถูกไหมครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยงั้นเดี๋ยวผมขอไปใส่เสื้อกันหนาวก่อนนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ เรียบร้อยครับคุณครูเอเห็นไหมครับว่าผมใส่เสื้อเหมือนครูเอละเด็กๆก็ต้องใส่เสื้อเหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ในหน้าหนาวเนาะแล้วก็หน้าหนาวการแต่งกายเรามีอะไรบ้างครับครูเอ
อ่า เรามีเสื้อกันหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังมีหมวกกันหนาวครับ
นี่ครับนี่คือหมวกกันหนาวเนาะที่เด็กๆต้องใส่ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ ต่อไปครับ
ครับ แล้วก็ไม่เป็นหวัดด้วยนะครับ ต่อไปครับ เรามีเสื้อกันหนาว เรามีหมวก เราก็มีผ้าพันคอครับเด็กๆ
นี่ครับผ้าพันคอ เอาไว้ใส่ตรงคอเนาะเพื่อรักษาความอบอุ่นเหมือนกันนะครับ
ครับ ต่อไปครับ อย่างที่สี่นะครับ เราก็จะมีกางเกงหนาๆใส่ด้วยนะครับ
นี่ครับเหมือนกับที่คัรูทั้งสองคนใส่ไหมครับ
คร บ กางเกงด้วยนะครับ แล้วก็มีถุงมือครับ ถุงมือ
ถุงมือ เด็กๆก็ต้องใส่นะครับถ้ามันหนาวไปแล้วครับครูเอ
ถุงมือ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นถุงเท้านะครับ โอเคครับ
เป็น ล่างครับผม
เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวครูเอจะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะมีหมวกอุ่นนะครับ อย่างที่สอง มีผ้าพันคอ อย่างที่สาม มีเสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่ เรามีถุงมือนะครับ อย่างที่ห้า เรามีกางเกงหนาๆนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเรามีถุงเท้านะครับครูปัด
สุดท้ายแล้วครับ ครับผม
ครับ เด็กๆจำได้ไหมครับ ว่าการแต่งกายในช่วงฤดูหนาวของเรามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ หกชิ้นนะครับ ถูกต้องนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง หมวก เด็กๆพูดตามได้นะครับ หมวก ชิ้นที่สอง ผ้าพันคอ อย่างนี้นะครับ ชิ้นที่สามนะครับ เสื้อกันหนาว ชิ้นที่สี่ กางเกง ชิ้นที่ห้า ถุงมือนะครับ ชิ้นที่หก ถุงเท้านะครับ
สำหรับการบ้านที่คุณครูปัดจะให้เด็กๆทำนะครับ อย่างแรกก็คือใบงานที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นใบงานที่ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะครับ ส่วนใบงานที่สองก็คือจำได้ไหมครับที่ครูเอสอนตะกี้ให้แต่งกายของเด็กผู้ชายนะครับ แต่งกายให้ถูกต้องเนาะว่ามีหมวก มีถุงมือ มีเสื้อกันหนาว มีถุงเท้า ใส่ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับในรูปตามที่เห็นนี้เนาะ
สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะได้จบไปแล้วนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมใส่แมสล้างมือให้สะอาดนะคะ ที่สำคัญที่สุด เรียนวิดีโอนี้เสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย